ยังแก้ยังไม่เสร็จดีอ่ะ
เพราะน้ำร้อนเสียบให้แล้วนะ จะไม่ไปเยี่ยมอะไร
ไปอยู่วัดอ่ะ
ให้ไปอยู่รับ
ไปอยู่วัดกับโซ่ดีกว่า
ไป
ประชา
อยู่รับประชา
ไปป่ะ
ไปอยู่ให้ไปอยู่กับไอ้ตั๋ว ไอ้ตั๋วเป็นลูกพี่เดินตามไอ้ตั๋ว
ไปอยู่วัดแต่ไม่อดแน่นอนอ่ะ ได้ตังค์ใช้ด้วยทุกวัน ไปป่ะ
มันให้ไปอยู่คนอื่นจะได้รู้สึกรักแม่มันมั่ง
เทรวมเลยลูก อืม
ใช่ไหมเนาะ
รวมเลย
โอ้ยคนที่
จ้า
คนไม่เอาไม่อยู่อะไรส่งไปโน่นนี่กลับมานี่เป็นคนละคนหมดอ่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
จากเด้อๆนี่
ไม่เอาเหรอ
อืม
คนละคนหมด ปรับเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยลูก จะได้ไปแลกมือพับเลยร่วงไม่จับได้อะ
แกงอย่างนี้
อยากกิน
ไม่วาง บัตรหนี้สินอยู่ข้างใน
ตกดังตุบ
จะใช้บีกินอะไร
เหมือนท้องเริ่มใหญ่แล้วนะเนี่ย เหมือนท้องเริ่มโยแล้ว อ่ะ ครับ
เบาๆอะไรไปกินแล้ววันนี้
ขอบคุณครับ <laughs> ระวังรถ
30พอแล้ว เช้านี้พอแล้วเอาไปเอาที่ขายได้ไป
เอาอะไรคะ เลือกเลยค่ะ
มะนาวเดี๋ยวเย็นนี้ตัดผมเลยนะ
หยิบเลยค่ะ5 บาท หยิบเลยเอาอะไรเอา5 บาท
เราได้อยู่เนาะ
เอาเงินขอบคุณค่ะ เอาอะไรเลือกเลยค่ะ สาวสาว สาวน้อย
เอายาม
หนูเอายำเหรอแล้วอีกสองคน อีกสองคนเอาอะไรคะ
แค่ถ้วยเดียวนะ พี่โต้งเอามาม่าเอามาม่าแล้วก็เอายำ5
หืม
บาท
จ้า
เอาน้ำจิ้มเยอะๆอยู่นะ ถ้าหนูชอบ
น้ำจิ้มเยอะๆได้
เพราะว่าน้ำจิ้มมันอร่อย
ได้แล้วค่ะ5 บาทขอบคุณค่ะ ชมพู่ก็เอายำเนาะ
แล้วก็ข้าวมาม่านี้
จ้า
เราใส่เครื่องปรุง แต่เราไม่ใส่นะ เราช้อนตรงนี้ใส่ อาเชื่อ ชมพู่ถ้าเดี๋ยวเข้าเรียนนั่นคือตัว เรียนกี่บาท เขาได้แค่แน่ เจ๊ตัว
10 บาทเนาะสองคน ขอบคุณค่ะ เอาอะไรเพิ่มลูกได้หยิบเลยฮอทดอก5 บาทค่ะ
เราข้าวมันไก่อีก
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้ำจิ้มอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ตาม
มาก
เอาเลย เออไม่ก็ยาว
เอาอะไรลูกเลือกเลย5 บาทจ้าหยิบเลยลูก เอาไหนหยิบเลย5 บาท5 บาทหยิบเลยจ้า อะไรครับ
เออตีป่ะ
อ่า
ยำ
ยำกี่บาทลูก
5 บาท
5 บาท
เอายำ10 บาทครับ
รอแป๊บนึงนะ
แล้วก็ดาวม่วงให้
เอาแล้วใจว่า ขึ้นบาท
5 บาท เอายำ10 บาทเหรอจ้ะ จ้ะ ไปต่างน้ำจิ้มเองนะขอบคุณครับ
มีอะไรเนี่ย
ตี 3พี่แนน ตื่นมาพร้อมกับพ่อกับแม่ไปแจกกาเลย กาเทรวมกันเลยลูก บางวันเยอะกว่านี้นี่น้อยเลย ตื่นตี 3มาเตรียมของบางทีเตรียมไม่ทันอ่ะ ขอบคุณค่ะ ทอดไข่ดาวแค่ฟองเดียว <laughs> เอาอะไรหยิบเลยค่ะ นี่ที่นั่งขับรถได้แล้ว เอาอะไรหยิบเลยลูก จ้า
แต่ไม่กล้าเราขับ
ไม่ น้องเขาขับรถมอไซค์เก่งอยู่แล้ว เอาอะไรคะ มาม่า 5 บาทค่ะ เงินทอน ขอบคุณค่ะ
เออ เขาก็ได้เรื่อยๆ 500 ก็น่าทำอยู่
ไปไหมพี่แนน ไป
ไป เดี๋ยวก็จะ โอ๊ย มึงมาทำไม เดี๋ยวก็จะหนูก็ถึงตัวห้า
ขอบคุณค่ะ
กดตะออน
ครับ เลือกเลยลูก เอาอะไรเลือกเลย ยำเหรอ เอา 10 บาท จ้ะ เอา 10 บาทนะลูก
ไปล้างหน้าแปรงฟันเลยไป